ไหลออกมาแล้วนี่
ไปแล้วฟูจินไปแล้วไปฟูจินตั้งแล้ว
จีไหลมาแล้วฟูจินชนแล้วฟูจินชนแล้วบวก
ไปไปดันออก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 
เข้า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 ลง เดินเดินเดินลงซ้ายซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายเดินดีดีแขนมาอีกดีมาสูงอีก
ไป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  ไปถ้าทะลักได้ทะลักไปเลยนะ ทะลักมันด้านหลังได้ทะลักไปเลยนะ
มามาวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาว
ดันดันขึ้นมาดันดันขึ้นมา
วิ่งยาวเลยของขึ้นบันได
ตายเยอะหลังตายเยอะ
หน้าหมดยังแม็กกี้แม็กกี้ให้ให้ปิดด้วย
หมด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 
ดันดันดัน
ขอขึ้นบันไดเลยขอขึ้นบันไดเลยบนบันไดเลยบนบันไดเลยข้างหลังทิ้งเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังปล่อยเสียเตะปล่อยปล่อยคนอื่นเตะเลยคนอื่นวิ่งวิ่งขึ้นไปทับด้านบนเลยครับไปเลยไปเลย
มันอยู่หนึ่งแล้วมันอยู่หนึ่งแล้วมันอยู่หนึ่งแล้ว
ผมวิ่งมาที่หลังผมแซงแล้วเนี่ยเพื่อนเร็วๆหน่อยไป ไปออกให้หมดไปออกให้หมดไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วไปไปไปปิดไปปิดด้านหน้าดีมดีมดีมปิดหน้าวับที่เหลือเตะออกให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวบอยให้ถอยก็ถอยนะเดี๋ยวบอยให้ถอยก็ถอยนะ ไปโอโอโอเตะได้นะกูสกางเม็ดให้มึงละ
ไม่ไม่เตะไม่เตะนะผมฆ่าอยู่
นะตะการเม็ดผมเอาเหรอผมไร้หลอดแล้วนะ
ใช่ใช่ผมมาแล้ว เตะเตะออกมาดิเตะออกมาเตะออกมา หมดยังหมดยังถ้าหมดหมดแล้วจะจะได้ถอยถอยถอยมาถอยมาเลขสามเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยถอยเลยถอยเลยกลับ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 เร็ว กลับแล้วถ้ากลับถ้ากลับช้าเพื่อนก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
อาสามออกแล้วอาสามออกแล้ว
อาสามวิ่งแล้ว
กลับกลับกลับมาเลขสามกลับบอกให้กลับครับเพื่อน กลับมารับมารับกลับก่อนเร็ว
เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวแจกบัฟนะแจกบัฟนะเสีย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 อย่าเพิ่งออกไปพี่พี่แสนทุกตอน
ไหนแล้วไหนแล้ว เน็ตก็ได้เน็ตก็ได้มาละมาละ
เน็ตเน็ตก็ได้ใครใครใครก็ได้มาแล้วมาแล้วตัวตัวหน้าเตะออกเตะออก
แล้วไปแล้ว เลขสองเลขสองแล้วเลขสองแล้ว
ไปไปไปเดินมาเดินเดินเดินขยับขยับขยับเดินเดินแม็กกี้เข้าแม็กกี้เข้าในดงเตะ ชูไม่อยู่ชูไม่อยู่ใน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปแล้ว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 
ดงในดงในดงในดงเตะเตะให้ไวเสีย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 เตะเตะในดงก่อน
ล้มเยอะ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 
ไปไปไปทะลักหลังเลยทะลักหลังวิ่งเลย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 วิ่งผ่าน
ข้างหลังเดินเลยไม่สนใจไม่สนใจวิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านเลย
วิ่งผ่านวิ่งผ่านข้างหลังวิ่งผ่านวิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลยปล่อยเสียเตะโอเคคนอื่นเตะคนอื่นช่วยกันเตะช่วยกันเตะช่วยกันเตะแม็กกี้ชุบแล้วไปไปช่วยกันเตะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไปตั้งหนึ่ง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 เดิน
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ผมอยู่ผมอยู่บนบันไดผมอยู่บนบันไดอยู่บนบันได
ขึ้นสูง ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขึ้นสูงข้างหลังขึ้นสูงไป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 ตั้งหนึ่งไปหมดแล้วหมดแล้วข้างหลังหมดแล้ว
หลังเดิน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 ดิหลังเดินดิ
ค่อยๆเตะออกมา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 เสียเตะ โอเคโอเคโอเคเตะเตะเตะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งมันบันไดต้องเดินขึ้นแล้วบันไดต้องเดินขึ้นแล้ว
มามาโอเค
โอเคไปปิดหน้าวัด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 ตีหนึ่งดิมเป็ดที่เหลือเตะ โอเคช่วยช่วยเตะคนละไม้คนละมือเลย
ฟูจินฟูจินหนึ่งฟูจินไปหนึ่งฟูจินไปหนึ่ง
โอเคโอเคไปไปหนึ่งไปหนึ่งอัดอัด damage ลงหนึ่งเลยอัดอัดอัด damage ลงหนึ่ง
พออยู่สองตรงนี้
ไม่ต้องกลับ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 ไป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 อัดต่อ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 
ข้างหลังข้างหลังเติมข้างหลังข้างหลังแม่บันไดเติมมาหน่อยมาหาเพื่อนหน่อย
บันไดบันไดขึ้นมาบันไดขึ้นมาอย่าบันไดขึ้นมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มาต่อมาต่อมาต่อ
ขึ้นไปค่อยๆเดินเดินขึ้นมา
ถ้าตายเริ่มใหม่ได้เพื่อน
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ล้มล้มหลังไปล้มล้ม
โอเค โอเคหมดแล้วหมดแล้วช่วยกันเตะช่วยกันเตะช่วยกันเตะปลูกปลูกปลูกต้นไม้ทั่วปลูกต้นไม้ทั่วปลูกปลูกปลูกต้นไม้ไปไปทั่ว
ตายเยอะ
ปลูกเลยปลูกเลยด้านข้างตรงตรงตรงไหนว่างปลูกเลยตรงตรงไหนว่างปลูกเลยโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เรือถังที่ไหนเรือถังที่ไหนเรือถังที่ไหน
โอเคเต็มตัวถอยนะเต็มตัวถอยไปตั้งโซนนะผมนับหนึ่งสองสามถอยนะหนึ่งสองสามถอย ถอยครับถอยครับแม็กกี้แม็กกี้ไปชุบแล้วถอยมาถอยมา
ได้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 นะได้
กลับมากลับมากลับมาปล่อยปล่อยให้เขาตั้งปล่อยให้เขาตั้งโอเค ดีมากครับทุกคน rebuff เลย rebuff เลย rebuff เลย โอเคเราเล่นกับเขาแฟร์หน่อยให้เขาได้ตั้งโซนได้เล่นมั่งเดี๋ยวเขาจะไม่มาเล่นกับเรา โอเคเหมือนเดิมนะเนสจากที่แสนดูดูไว้เสียมาเอาบัฟ ถ้าโดนไถก็ไปเจอกันที่แสน
ยี่สิบสี่ออกแล้วยี่สิบสี่ออกแล้ว
โอเคโอเคหนึ่งเออเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยยี่สิบสี่มันเอาหมดแน่นอนยี่สิบสี่หมดแต่เย็นแต่เย็นกลับมากลับมาจาก buff ก่อนจาก buff ก่อน run buff ใหม่หมดเลยสกาเม้นใหม่สกาเม้นใหม่สกาเม้นใหม่ เตะเพื่อนเตะสกาเม้นให้ให้เพื่อนทั้งตีนะครับ ถ้าเวลาเวลาชนโซนนะครับถ้าถ้ายังไม่ได้ชุบ
ข้างหน้าร่วงนะครับข้างหน้าร่วงครับข้างหน้าร่วง
ไปไปไปเดิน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 มาเดินมาเดินมายี่สิบสี่หน้าเตะเสียเตะเสียเตะในดงก่อนนะในดงก่อนนะในดงก่อนนะในดงก่อนในดงก่อนโอเคข้างหน้าเป็นไงบ้างเมื่อกี้หล่นหล่นล้มเยอะไหม
ข้างหน้าข้างหน้าล้มข้างหน้าล้มเยอะเยอะ
เดิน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 ทะลักหลังเลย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 ไปหลังครับไปหลังเลยไปหลังเลยไปหลังเลยไปเล่นหนึ่งขึ้นมาแล้วบันไดแล้วบันไดขึ้นขึ้นมา
หน้า อยู่หน้าบันไดอยู่หน้าบันไดหน้าบันไดหน้าบันไดหน้า
อาสามหนึ่งนะ
ที่หนึ่งอาสามที่หนึ่งนะ
หนึ่งเยอะ
ไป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 ดันหนึ่งไปดันหนึ่งเลยเล่นหนึ่งเลยเล่นหนึ่งเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าถ้าตายเริ่มใหม่ได้ผมปลูกต้นไม้อยู่เสียเสียขึ้นขึ้นมาเตะตรงบันไดก่อนหมดหมด
หนึ่งเยอะ
แดงแดงสอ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 ง
แล้วหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาหนึ่งเอาหนึ่ง โอเคโอเคโยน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 น้ำเม็ดเข้าหนึ่งเลยโยนโยนน้ำเม็ดเข้าหนึ่ง
หนึ่งล้มหมดหนึ่งล้มหมดออกออกหาข้างหน้าข้างหน้าวัดหน่อย
โอ้ช่วยกันเตะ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  โอเคดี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 ปิดหน้าว้าไว้ปิดหน้าว้าเพื่อนเตะคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือเร็ว โอเคหมดแล้ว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 ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย damage กลางดงหนักนะ damage กลางดงหนักนะเตะหน่อยเตะหน่อย
ไปอยู่ได้อยู่คุยได้อยู่คุยนานขึ้น
อย่าให้กูติดสกาเมนฝากคนอื่นเออโอเคผมผมสกาเมนเสียแล้วนะเสียเตะเตะเตะให้ไวเตะให้ไว
ถอยถอยมาฟู ฟูจินกำลังเข้าหนึ่งนะฟูจินกำลังเข้าหนึ่ง
โอเคโอเคถอยมาถอยมาสองถอยมาสองถอยมาสองถอยถอยมาสอง ค่อยๆถอยค่อยๆถอยมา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  ผมชุบรับอยู่ผมชุบรับอยู่เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยใครตามมาเตะด้วยใครตามมาเตะด้วยใครตามมาเตะด้วย
ขยับช่วยด้วย
โอเคอย่าปล่อยมาอย่าถอยมาถอยมาค่อยๆถอยมาสองค่อยๆถอยมา ค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมาข้างหน้าถอยถอยถอยผมบอกให้ถอยเพื่อนถอยถอย
ข้างหน้าอีกไปตรงบันไดลงมาอีกบันไดลงมาอีกมันตรงบันไดลงมาอีก
บันไดลงมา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 ผมผมปล่อยแล้วนะใครตายผมปล่อยแล้วนะ
ถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมา
โอเคมามา
สี่ตั้งอยู่
run buff มา run buff มา run buff มา run buff
ไอ้ยี่สี่ยี่สี่
เอาคุณไม่ตีหินเราเฉยเลย
ใครตีวะ ไอ้คัพเค้ก
โอเค
ไอ้กับเก
ตีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปบุกมันก็ได้พี่
ไม่ไม่ต้องตีคืนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องตีคือไม่ทันแล้วพี่ไปไปไปดันออกไปเรื่อยเลยดันออกไปเรื่อยทั้งหมดเลยมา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 เล่นเลยมาเล่นเลยมันตีหินหินหินแล้วละ ไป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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มีฟูจินอยู่หนึ่งนะ
อ่าฆ่าเลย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 เวลาเวลาหมดแล้วครับมันตีหินหินแล้วละ ไปไปฆ่ามันฆ่ามันให้หมด
ในดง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 ข้ามหน่อยข้ามหน่อยในดงในดง
ยี่สี่ก็ออกมาแล้วเด้อ
หมดแล้วหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็น
ตรงเลขสองอ่ะตรงเลขสองอ่ะข้ามหน่อย
ไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอบุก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 เลยเดี๋ยวรอบุกคืน โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงยังไงก็แตกยังไงหินก็แตกไม่ไม่ไม่เป็นไรเสียโซนไม่เป็นไร
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่โอเคโอเค
รีรีบัฟกันนะ
ออกครับออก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 มารีกันตายให้หมดเลยนะออกมารีชุบนะชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ไปไปไปชุบมาชุบมาข้างๆโอเคไปครับไปครับขึ้นไปขึ้นไปช่วยเตะมันช่วยกันเตะ
เดิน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 ค่ะเตะมาตรงไปเตะมาตรงหน่อย
ไปไปไปบันไดเลยไปไปบันไดเลยไปบันไดเลยไปบันไดเลยเตะ
บันไดร่วงเยอะนะบันไดร่วงเยอะ
บันไดบันไดบันไดไปเลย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 บันไดไปเลยไปเลย
เอ้า
ตีหนักหรือว่า
ทำไมตีอ่ะ
ตีทำไมพี่
เดี๋ยวไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาสามมาสามมาสามมาลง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 สาม
ไปไปไป
อยู่หนึ่งอยู่ครับ
โอเคโอเคเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวเดินเดินหนึ่งสองสามเดินเดิน
สี่ออก
เฮ้ยพี่เสียพี่เสียออกพี่เสียออกมาสอง
เดินเดินโอเคโอเคโอเคหยุดหยุดรอหยุดรอหยุดรอเต็มตัวเดินเต็มตัวเดิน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 ที่สี่มาแล้วในดงเตะในดงเตะในดงเตะในในดงในดงล้มแล้วในดงล้มแล้วเตะเตะก่อนเตะก่อนในดงเตะอยู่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 เดินเดินข้างหลัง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 เดินมาได้หมดแล้วมาได้หมดแล้วต้องข้ามต้องข้ามเดินเดินข้างหลังเดินมาอย่ารออย่ารออย่ารอเดี๋ยวเพื่อนไม่ทันอย่ารอเดิน
เฮ้ยยี่สี่ล้มหมดตรงเนี้ยตรงบันไดมันยี่สี่ล้มหมด ยี่สี่บันได
ยี่สิบสี่มันเรียกหนัก
ปล่อยมัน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 ข้างหลังเดินมาข้างหน้ามันก็หมดข้างข้างหลังปล่อยเลย
ไปละ
ไอ้สามกีอยู่หนึ่งอาสามกีอยู่หนึ่ง
ข้างไปเตะออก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  ไอ้ไอ้มุมแม่ยัดแค่ข้างบนนะกูต้องวิ่งชุบไปกลับอีก ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มาทะลักไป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 เต็มตัวกับสองนะเต็มตัวกับสองเต็มตัวกับสองไปออกให้หมดไปออกให้หมดถอยสองมาถอยถอยถอยสองมาถอยสองมา
ลากไปลากไป
ไปไปไปหน้าบันไดไปหน้าบันไดเลขสามไปหน้าบันไดเลขสามมันขึ้นมันมันขึ้นไปนั่นแล้ว มัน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 ทะลักไปหลังเรา โอเคมาตั้งสามมาตั้งสามมาตั้งสามปล่อยเล่นไปปล่อยเล่นไปมาตั้งสาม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 เต็มตัวดันขึ้นเต็มตัวดันขึ้นโอเคดันขึ้นครับดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นไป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 ดันขึ้นดันขึ้น ไปปลูกปลูกปลูกต้นไม้ด้านหน้าไว้ปลูกต้นไม้ด้านด้านหน้าไว้ปลูกต้นไม้ด้านหน้าไว้ต้นไม้ปลูกอยู่ต้นไม้ปลูกอยู่มารวมก่อนมารวมก่อนเดี๋ยวด้านออกเดี๋ยวด้านออกมารวมก่อนมารวมก่อน ใจเย็นใจเย็นแจกวับเดี๋ยวค่อยเล่นได้ได้เล่นอยู่แล้วไม่ต้องรีบ ไอ้มุมมึงตายตรงไหนแล้วน่ะ
เดินไปแล้วแหละมาแล้วอยู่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 แล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่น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 โอ้ยเฮ้ยเราแม่ง
ได้อยู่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 เข้ามาเข้ามาล็อกรูอ่ะล็อกรูอ่ะ
ไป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 ทะลักไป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 เตะเตะหน่อยตัวหน้าตัวหน้า
ข้างหน้าตายเยอะมาก
ไปเตะเตะเดินออกไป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 เตะ
หน้าตายเยอะมาก ขยับมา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 
ขยับข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดิน
ไอ้ผมดันมาสุดแล้วนะผมดันมาสุดหลังเลยดันมาได้เลย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยวิสัทมาเล่นด้านข้างได้เตะออกเตะออกเตะออกโอเคล้มเยอะด้านหน้าเตะหน่อยด้านหน้าเตะหน่อยเตะเตะลงก่อนเตะลงก่อน
ล้มล้มล้มดันออกเลยดันดันออกดันออกข้างหน้า
หมดแล้ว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 เดินหมดแล้วเดินหมดแล้วเดินหมดแล้วเดิน
ยี่สิบสี่อยู่หน้าบันไดนะ
ข้างหลังต้องเดินแล้วข้างหลังต้องเดินแล้วข้างหลังต้องเดินต้องเดินข้างหลังต้องเดินเดี๋ยวเพื่อนไม่ทัน
หน้าบันไดแอบ
โอเคเอามาตายอยู่ไปเดินเดินเตะเดินเตะเดินเตะตรงตรงบันไดเห็นป่ะ เตะโอ้โหจะเตะเอ้ยมาไงกูก็ติดอยู่ตรงข้างหลังน่ะ
ข้างหลัง
เสียเสียมาเตะในดงก่อนเสียมาเตะในดงก่อน
ข้างหน้าไม่
ตัวโหดมันอยู่ในดงเสียแม่ครับผมหัวกิ้วมันน่าเห็นหน้าข้าหน่อย
ไอ้ข้างหลังข้างหลังที่เล่นอยู่ข้างหลังไม่ต้องไปไล่มามาข้างหน้าก่อน
ตายแล้วเตะตายแล้วเตะ
แต่นั้นวิ่งทิ้งเลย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 มา
ข้างหลังไม่ต้องสนใจมัน วิ่งทิ้งเลยข้างหลังเอาวิ่งทิ้งเลยข้างหลังวิ่งทิ้งเลยแปลงมาก่อน
เดินเดินมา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 แม่ข้างหน้าตายหมดนะ
ไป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 ข้างหลังปล่อยเลยข้างหลังปล่อยเลยเดี๋ยวค่อยมาเอามันเดี๋ยวค่อยมาเอามัน
ลงลงลงขอตรงบันไดนะ
ไปไปจะหมดแล้วจะหมดแล้วข้างหลังปล่อยข้างหลังปล่อยข้างหลังปล่อย โอเคหมดยังข้างหน้าหมดยังข้างหน้าหมดยัง
อยู่ตรงบันไดนิดหน่อยซอกเยอะ
โอเคโอเค
ถึงละไปช่วยช่วยเตะดิช่วยฆ่าแล้วช่วยเตะหน่อยช่วยเตะหน่อย
ช่วยเตะหน่อยด้านด้านด้านหลังเตะกันหน่อยด้านหลังเตะหน่อย โอเคหมดแล้วขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมากัดเกียร์หลังมาเกี้มาเกียร์หลังมาเกียร์หลังมาเกียร์หลัง มาเกียร์หลังให้หมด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 
ข้างหลังสองตัวเองใจเย็นใจเย็น
ข้างหลังข้างหลังข้างข้างหลังมาเกียร์แล้วเตะไอ้ได้นะมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่มีคนเตะอ่ะ
มันมันมีมันมีคน
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะมันตายยับเลยนะเว้ย
เนี่ยฮะ
แต่ก็ไม่ยอมเตะกันเพื่อนกันเตะก่อนแล้วค่อย damage ตั้งเตะมันก็จบ
เดี๋ยวมาแล้วผมกลับมาแล้วผมไปเตะพวกข้างผมไปเตะด้านหลังมันมาหมดละข้างหลัง
โอเคโอเคไม่มันมันต้องเตะเตะเตะในดงสิอ่ะไม่งั้นเพื่อนเล่นไม่ได้เลย
เหลือดงเรานี่แหละ ไม่พูดผมไปช่วยพวกพี่แสงพวกนั้นเตะเคลียร์หมดแล้วไม่งั้น
ไหนผมอยู่ผมอยู่บันไดหน้ารูแคบผมรูรูบันไดอ่ะ
อยู่บันไดล่างรู้แค่นะ
ไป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 ในดงในดงเห็นหน้าเห็นหน้าตัวหนึ่งในดงเตะในดง
พุ่มอยู่สองพุ่มอยู่สอง
โอเคไปออกไปออกไปไปดันออกดันออกดันออกไม่มีอะไรดันออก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 
นะ เหลือตัวเดียว